ก็คงเป็นเหตุผลเดียวกับที่ผู้ชายชอบซื้อรองเท้าฟุตบอลนะคะ
ไม่เคยเรียนศิลปะเหรอคะว่าสีชมพูเนี่ยมันมีหลายเฉด
ลองทาดูปะล่ะ
ก็พ่อแม่ให้ทุนมาน้อยค่ะ ก็เลยสวยลำบากนิดนึง ถ้าหน้าสดแล้วพี่จะเดินกับหนูไหมคะ
มันก็คุ้มค่ากับการรอปะ
แล้วรองเท้านาฬิกาไม่ฟุ่มเฟือยเหรอคะ
ก็มันคือความสุขอะ
ของผู้ชายก็สินค้าฟุ่มเฟือยเยอะนะคะ อย่าให้พูดค่ะอย่าให้พูด
ฟุ่มเฟือยก็ทำให้สวยได้นะคะ
แต่ตอนเธอจีบเราอะเราก็แต่งหน้านะ
แน่ใจเหรอว่าเขาไม่ได้แต่งหน้า
ต้องแยกให้ออกนะคะ ระหว่างผู้หญิงหน้าสดกับแต่งหน้าแบบธรรมชาติ
มันเป็นเทรนด์ค่ะคุณ
ก็คิ้วเป็นมงกุฎของหน้า วินมอไซค์ไม่กล้ารับ
ไม่กล้าหน้าสดออกจากบ้านตอนกลางคืนเลยค่ะ หมาหอนทุกทีเลย
ก็ไม่นะเพราะหน้าสดดูดี แต่ถ้าไม่ดูจะดีกว่า
จริงๆก็ไม่นะ แต่งไม่แต่งก็คล้ายๆกัน Hashtag I woke up like this.